กล้ามเนื้อพังผืดและ Trigger point แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันสำหรับพังผืดกล้ามเนื้อนะคะ ตัวนี้พังผืดเราต้องมาทำความรู้จักกับพังผืดก่อน มันจะเป็นตัวใยเล็กๆสีขาวนะคะ ที่มีความบางหุ้มตัวของกล้ามเนื้อ หรือว่าตัวข้อต่อของเราไว้นะคะ ถ้าพังผืดตัวนี้มีความยืดหยุ่นที่ดีการเคลื่อนไหวของข้อหรือความตึงตัวจะไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้รับการบาดเจ็บ หรือว่ามีความตึงตัวของพวกพังผืด พังผืดมีความหนาตัวหรือแข็งตัวขึ้นนะคะ เขาจะจำกัดในเรื่องของการเคลื่อนไหวของข้อต่อทำให้เรารู้สึกตึงนะคะ หรือว่าฝืดในข้อสำหรับ Trigger point นะคะ Trigger point ตัวนี้จะอยู่ในชั้นของตัวกล้ามเนื้อนะคะ จะเป็นจุดจับกันเป็นปมก้อนนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยลักษณะเด่นก็คือกดแล้วจะมีอาการเจ็บ แล้วก็ร้าวไปที่บริเวณอื่นได้ ซึ่งถ้าถามว่าตัวของพังผืดและ Trigger point สองตัวนี้ค่ะ เขาสัมพันธ์กันไหม จริงๆก็สัมพันธ์กันนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความตึงตัวของกล้ามเนื้อมากขึ้น เขาก็จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อจับกันเป็นปมก้อนเกิด Trigger point ขึ้นมาสองตัวนี้จะสัมพันธ์กัน แต่ในเรื่องของการแก้ไข ถ้าเราเริ่มรู้สึกมีความตึงตัว หรือขยับแล้วมันรู้สึกฝืดในข้อ ตัวนี้เราอาจจะใช้ในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อนะคะ หรือเป็นการนวดมัสซาจผ่อนคลายได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิด Trigger point ขึ้นมา อันนี้อาจจะต้องใช้ตัวเครื่องนะคะ เพื่อที่จะลงไปคลายตัวจุด Trigger point ที่อยู่ชั้นลึกลงไป ก็จะช่วยในเรื่องของการลดปวดได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่แน่ใจว่าตัวอาการที่เราเป็นอยู่เป็นพังผืดหรือว่าเป็น Trigger point นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ H X Clinic ค่ะ